โอ้ยน้อยใจฟังเด้อไอ้ผู้เดียงไงใส่ซองกุด สวัสดีพี่น้อง
บอกว่าบ่ให้
มื้อนี้อยู่กับยายใบใจกล้ายายแปรแอนแลด ที่มาล่ำขอเขา รับชมรับฟังเลย กดไลค์กดแชร์ให้แน่ เอาทื่น เบาเลยแช่น โอ้ยน้อยใจพอเขาแล้วก็เดินไปดงดงไปที่เมียส่งน้องพอมุมตรงนะมุมตรงนี้สิให้พี่นอนน้ำมุมตรง อะ
ยาย
ยายล่ำให้ฟังแล้ว
จ้ากินเขา
เอาเขาให้นะ
แล้วพวกหนูไม่ได้ฟังดิลำตอนไหน
เอา
นั่งลง
คือเห็นขนาดนี้เสียง
ยืน
บ่ได้ฟังจังได
ลำไหม
บ่ได้ฟังบ้านได้ฟังอยู่
ลำไหม เขาบ่หุ่นยินลำไหม
ฮะ
เขาบ่หุ่นยินลำไหมยืนคนล
บ่ได้ยินสิ
เออ
ำยืนเอาลำเขาฟัง
บ่ได้ยินเลยบ่ทันได้ฟังลำเลย
ฟังเด้อไอ้ผู้เดียนไงใส่ซองอีนักของข้าไอ้เป็นฝ่ายจูทานคิดต่อทานไอ้พี่สิมาหาเลยบ่เห็นใครมาทองเดียนเส้นแจ้ง
โอ้ยม่วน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  ม่วนจ้าม่วนม่วน เออ
เอามาแม่บ้านนี่
เอาหยัง
เขาแล้ว
เขาหยังคือบ่ได้ว่าสิมาลำเอาเขาคือวางซั่น
อ้าว ฟังแล้วก็เอามาตัว
เอาบ่ได้ว่าแต่ที่แรกเด้ คือสิมา
บ่มีเขาก็เอาแนวอื่นมาก็ได้
ตัวเอาเขาแนวอื่นจังซั่น
ถ้าจอดรถจอดเรียก็ได้เสียค่าสถานที่เด้
เนี่ย ขอเขา
เอาเขา
เห็นเขาก็เนี่ย
เออนั่น
โอ้
เอามา มีหยังก็เอามา บ่มีเขาก็เอาแนวอื่นมาเอาเงินมา
โอ้ย นี่ซ้ำนี่แหละเอา
เออ
ซ้ำใดก็เอา
บ่ต้องล่ำอีกแล้ว
ทำได้เอา
ว่าถ้าได้
บ่ต้องล่ำอีกแล้วบ่ต้อง
ตัว
ซ้ำใดก็เอาว่าถ้าได้
ล่ำอีกแล้ว
มันก็ได้เนาะ
เออ
นะ
เออ
เอา
มาจากที่
ได้
ลำลา
ได้ได้ได้
เอาลำลา ได้แล้ว
ได้การแล้วเว้ย
ลำ ลำลาบัดนี้ลำลาเขาซะ
บ่
ลำลาเขาซะ
ต้องล่ำแล้วบ่ต้องล่ำแล้ว
เอา
บ่ฟังแล้ว
ไปนะ
บ่ฟัง
รู้อยากไล่เตะ
บ่อยากฟังหรอก
เขาทำได้กินอย่างนี้
เขาให้ลำเขาจากไล่พระว่า
นั่นละ นั่นละมันตัวมันนี่ไหม
บัดนี้
วัวมันนี่ไป
เออ
อุ้ยพามึงไปเป็กเคย ไป
เช็คข้างไหน
เข้าไปเป็กภาษาเด็กน้อย
โอ้มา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 
นางโง่โง่จังสี่แม่ว้ายไปเป็กไปเป็กเข้า
จากอีหยัง มันได้ฟังมันตัวเอาเงินเอาเขา
เออเพิ่นแล้วไปเป็กตัวภาษาเด็กน้อยนางโง่ตัวจังไดก็ได้ ไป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 